สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะผมกับผมจ๊ะเอ๋นะครับผมฟอร์ดปทุมนะครับ วันนี้ก็ อยากจะ มีรถ นะครับผมมารีวิวให้ได้รับชมกันนะผมสำหรับคันนี้เลยนะครับเป็น Wildtrak สิบ เอ ที นะครับผม ตัวนี้เป็นขับสองนะครับผม ลูกค้าหลายคนยังคงสงสัยว่าตัว Wildtrak สิบ เอ ที ระหว่าง ขับสองกับขับสี่เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะผมก็ สังเกตง่ายๆเลยนะครับผมไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเนี่ยของตัวขับสี่จะเป็นแบบ Matrix แอล อี ดี นะครับผมส่วน ตัว ตัวขับสองเนี่ยจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับผมตัวนี้เห็นไหมครับ อ่าแบบนี้เลยส่วนตัว ไฟตัว C นะครับผม C Cam นะครับผมตัวนี้ก็จะมีให้มาทุกรุ่นอยู่แล้วนะผม สำหรับ Wildtrak นะครับ ตัวนี้ด้านหน้าเนี่ยเราปรับเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับผมปรับโฉมตั้งแต่ตัวกระจังหน้าเลยนะครับกระจังหน้าใส่เป็นแบบ Raptor Front เอฟ โอ ดี เนี่ยสามมิติสีดำด้านนะครับผมพร้อมกับไฟอะคริลิก ด้านบน สามดวงนะครับผม ตัวกันชนล่างเนี่ยเปลี่ยนให้ใหม่นะครับผมยกเซตเลยนะครับผมตัวนี้ใส่เป็นกันชนเหล็กของ Hammer นะครับพร้อมกับตัวแข้งกันกระแทกด้านล่างนะครับผมตัวนี้แล้วก็ ห่วงนะครับผมลากจูงสีแดงๆสวยๆแบบนี้นะครับ อ่า สำหรับตัว สิบ เอ ที เนี่ยนะครับผมก็มีความปลอดภัยมาให้ครบเหมือนตัวท็อป สี่คูณสี่ ทุกอย่างเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันรวมไปถึงเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ตัวตรวจจับนะครับผมช่วยเบรกอัตโนมัติด้านหน้านะครับ มาดูต่อทางด้านข้างกันต่อดีกว่านะครับด้านข้างเนี่ยเราใส่เป็น ล้อแม็กขนาดขอบ ยี่สิบ พร้อมกับตัวนี้เซ็ตช่วงล่างให้ใหม่โดยการยกสูงเพิ่มขึ้นสองนิ้วพร้อมกับเปลี่ยนปีกนกปรับองศานะผมของ โยงนะครับผมแล้วก็ยังใส่เป็นคิ้วล้อขนาดหกนิ้วนะครับผมตัวนี้อ่า นะครับชายบันไดนะผมยังเป็นของเดิมนะผมที่อ่า เป็นสีโครเมียมนะผมตัวนี้มาจากโรงงานนะครับผมตัวนี้ก็ติดเบ้ากันรอยนะครับผม อ่าแล้วก็ติดฟิล์มให้แล้วนะครับผมราวหลังคามีมาจากโรงงานนะครับ ตัวนี้ sport bar นะครับผมมาจากโรงงานคันนี้ ลูกค้ายังติดตั้งเป็น roller นะครับผมสไลด์ไฟฟ้าของ Hammer เพิ่มเติมด้วยนะครับผม แบบนี้เลยมาดูต่อทางด้านท้ายนะครับด้านท้ายก็มีฝาข้อฝาท้ายนะครับผม แบบ เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับผมเป็นสีดำด้านพร้อมกับตัวนี้เปลี่ยนกันชนท้ายให้ใหม่นะครับผม เป็นกันชนท้ายของ Hammer นะครับผมพร้อมกับตัวไฟถอยแล้วก็ห่วงลากจูงนะครับ อ่าแบบนี้เลยครบๆเลยนะครับผม หล่อๆนะครับดูรอบคันนะครับ นะครับ ตอนนี้นะครับผมสำหรับตัว Wildtrak นี่นะครับผมเรามีรถนะครับผมทุกสีนะครับผมอ่า ลูกค้านะครับสามารถ ทักเข้ามาสอบถามได้ทาง inbox นะครับผมหรือว่าจะเป็น ทางเพจหรือ อทางช่อง TikTok นะผมก็สามารถติดตามได้นะครับผมจ๊ะเอ๋ฟอร์ดปทุมนะครับผมหรือจะเป็นเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ห้า แปด แปด หรือว่า ศูนย์ เก้า แปด สี่ หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ แปด เจ็ด นะครับผม ตัวนี้เรามีทั้งโปรโมชั่นนะครับผมดอกเบี้ยถูกนะครับผมแล้วก็ชุดแต่งเต็มนะครับผมหรือว่าจะเป็น เลือกเป็นส่วนลดใช้เงินออกรถน้อยนะผมก็สามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้นะผม ยังไงก่อนจบคลิปก็ฝากรบกวนช่วยกดแชร์กดไลค์แล้วก็กดติดตามไปด้วยนะครับผม เผื่อว่าคลิปหน้านะครับผมผม นำเสนอเกี่ยวกับรถยนต์ Ford ในรุ่นอื่นๆนะผมก็จะได้รับการแจ้งเตือนนะผมยังไงก็ ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ